สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี การงาน มีความโดดเด่นในเรื่องงาน จะมีข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ ถ้าคุณทุ่มเทและทำผลงานดีมาตลอด คุณก็มีเกณฑ์จะได้รับการโปรโมท เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสสูงเลยค่ะ ที่จะประสบความสำเร็จและมีความก้าวหน้าเกิดขึ้น หรือคุณอาจจะได้จับงานใหญ่ ได้รับความไว้วางใจ ให้เข้าไปอยู่ในงานที่มีความสำคัญมากๆ สำหรับคนที่ทำธุรกิจค้าขาย ทำธุรกิจส่วนตัว อาจจะได้ร่วมหุ้น หรือเริ่มต้นทำกับหุ้นส่วนอย่างจริงจัง ซึ่งหุ้นส่วนคนนี้นะคะ จะนำพาให้ธุรกิจหรืองานของคุณเนี่ยสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ การเงิน ในเรื่องของการเงิน สาวๆทั้งหลายระวังให้ดีนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์จะเสียเงินไปในเรื่องของการช้อปปิ้ง เสียเงินไปในเรื่องของความสวยงาม เรื่องสวยๆงามๆ หรือเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงหรือพัฒนาตัวเอง เช่น ไปดัดฟัน ไปลดความอ้วน ทำศัลยกรรมต่างๆ หรือแม้กระทั่งไปเข้าคอร์สพัฒนาตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ความรักสำหรับคนโสด มีโอกาสที่จะได้เจอกับใครบางคนที่เข้ามาในชีวิต อาจจะเป็นคนที่อายุห่างจากเรามากๆ หรืออาจจะมีคนที่ผู้ใหญ่แนะนำให้รู้จัก ซึ่งก็ลองเปิดใจเรียนรู้คบหากันนะคะ สุขภาพ ให้ระวังเรื่องของมีคม อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ จากการใช้ชีวิตประจำวันนี่แหละค่ะ เช่นมีดบาด แต่ถ้าใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพมาก่อนหน้านี้ ก็ให้ระวังเรื่องของการผ่าตัดด้วยนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะผ่าตัดค่ะ โชคลาภ โชคลาภส่วนใหญ่มาจากผู้ใหญ่ค่ะ หรือมาจากคนที่อายุห่างกับเรามากๆ และให้สังเกตดูนะคะ ช่วงนี้ถ้าใครในบ้านมีการเจ็บป่วย เช่น คุณยายป่วย หรือคุณแม่ป่วยอย่างนี้อะค่ะ ก็สามารถให้เอาเลขอายุของท่านเนี่ยมาใช้เป็นเลขมงคลในการเสี่ยงโชคได้ค่ะ